ขยับไปดูเรื่องของข้อเสนอแนะเกี่ยวกับนโยบายในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันหน่อยนะฮะนักวิชาการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเขาเปิดรายงานข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยนะก็แนะนำเรื่องของเวลาในการขายรวมทั้งเรื่องของการปรับกฎหมายโฆษณาลดภาษีสุรานำเข้า ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสนะครับในการผลิตให้กับรายย่อยต่างๆ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ นายสุทธิกรกิ่งแก้วผู้จัดทำรายงานข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเขาเปิดเผยฮะบอกว่ารายงานนี้เนี่ยเพื่อที่จะศึกษาวิเคราะห์เสนอแนะแนวทางในการปรับปรุงกฎระเบียบ และก็ภาษีที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งฮะจะเป็นการส่งเสริมให้ประเทศเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวม ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว การบริโภค และก็การส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ SME เขาย้อนไปฮะมีการสำรวจพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักท่องเที่ยวนะฮะในกลุ่มของชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวไทยกับชาวต่างชาติเนี่ย มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยนะฮะนิยมดื่มเบียร์และสุราในร้านอาหารหรือว่าบาร์มากที่สุด ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเลือกซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือตัวรสชาติและก็บรรยากาศของร้าน อีกทั้งยังระบุด้วยนะครับว่าการดื่มแอลกอฮอล์นั้นนะครับทำให้ประสบการณ์การท่องเที่ยวนั้นดีมากยิ่งขึ้น ขณะที่ผลสำรวจของผู้ประกอบการ เนี่ยเขามองว่าการกำหนดเวลาขายและก็ตัวกฎหมายในการห้ามโฆษณาเนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำธุรกิจทำให้ผู้ประกอบการเสียรายได้ และก็สร้างความไม่สะดวกให้กับการท่องเที่ยว รวมถึงกฎหมายห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีความไม่ชัดเจนทำให้เกิดความไม่แน่นอน และก็เป็นความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ จนบางครั้งครับกลายเป็นเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ในการเรียกสินบนจากผู้ประกอบการ ก็ได้มีข้อเสนอแนะนะครับบอกว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐ ปรับตัวนโยบายเรื่องของการยืดหยุ่นเวลาขาย ปรับเรื่องของกฎหมายโฆษณา ปรับลดเรื่องของภาษีสุรานำเข้า แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ผลิตรายย่อยนะฮะในการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลถ้าปรับได้นะฮะจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกทางหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ